ครับเรียนเชิญท่าน อาจจะเป็นช่วงของการมอบของที่ระลึกต่อนะครับก็ขอขออนุญาตทาง ทีมงานของคุณครูที่เกษียณอายุราชการท่านท่านผอนะครับก็บริเวณด้านด้านหน้านะครับเพื่อรับของที่ระลึกนะครับ จาก
ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะช่วยรับของที่ระลึกนะคะ
จาก รับของที่ระลึกครับ
จากท่านผู้เกษียณอายุราชการนะคะแล้วก็วางให้ตรงจุดตามชื่อของท่านนะคะ
กลับมาด้านหน้าเลยครับนี่หน้าหน้าเวทีนะครับหน้าเวที
นะคะยังไม่ลงนะคะเรียนเชิญท่านผู้เกษียณอยู่บนเวทีก่อนนะคะเพียงแต่ฝากคณะครูหรือทีมงานท่านช่วยรับมอบของรางวัลของที่ระลึกนะคะ
สำหรับบนเวทีแห่งนี้นะครับก็ขออนุญาตท่านผู้มีเกียรติที่ผมได้นำเรียนในช่วงแรกนะครับจะเป็นเฉพาะท่านผู้มีเกียรติที่นำของที่ระลึกมา ครบจำนวนเก้าท่านนะครับแล้วก็ถ้า ของส่วนตัวนะครับที่จะมอบให้กับมีช่วงเวลาของการมอบบริเวณด้านหน้าเวทีนะครับ
ค่ะและวันนี้นะคะค่ำคืนนี้เราได้รับเกียรติรับขวัญรับกำลังใจจากผู้หลักผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งของอำเภอชนบทเรานะคะในโอกาสนี้ก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านสจอดุลคามดิค่ะ
ครับผม
มอบของที่ระลึกให้กับท่านผู้เกษียณอายุราชการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
ครับนอกจากท่านดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาเทศบาล ขอไปครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับ ท่านก็ยังดำรงตำแหน่ง ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนชุมชนบ้านชนบทด้วยนะครับ ครับขอกราบขอบพระคุณท่านอย่างสูงยิ่งนะครับเป็นขวัญใจของพวกเราชาว ชนบทนะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ถือว่าไม่ว่าจะมีอะไรในเรื่องของงบประมาณนะครับก็ช่วยสนับสนุนพวกเราตลอดนะครับ
ค่ะคิดอะไรไม่ออกบอกท่านสจอดุลนะคะ ความจริงแล้วนะคะท่านถือว่าเป็นปูชนียบุคคลอีกท่านหนึ่งที่มีคุณูปการแก่วงการการศึกษาของเรานะคะท่านให้การสนับสนุนส่งเสริมทุกๆอย่างที่เชื่อมั่นว่าจะเป็นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ
จากผลงานที่ผ่านมาก็คงจะเป็นที่ประจักษ์นะครับสู่สายตาของพวกเราชาวชนบทนะครับสำหรับท่านสจขวัญใจของพวกเรานะครับขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่ง
อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะแต่เชื่อมั่นว่าท่านผู้มีเกียรติทุกท่านวันนี้ยินดีและเต็มใจเพราะเรามาร่วมแรงร่วมใจเฝ้ารอคอยชื่นชมความสำเร็จอย่างงดงามในวิถีราชการของทั้งเก้าท่านนี้นะคะ
เชิญตัวแทนครับ ถ้าเป็นไปได้อยู่ด้านหน้าเวทีนี้ได้นะครับด้านหน้าเวที